What is that?
Biggest carnivore the world has ever seen.
Run!
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมารีวิวของเล่น Jurassic World Dominion นะก็ของค่าย Mattel สี่ขวบขึ้นไปเล่นได้นะ เป็น Claire and Dilophosaurus นะครับนะ ก็อันนี้มันผมเห็นมานานแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งซื้อนะ ก็ตอนแรกผมเห็นแค่ ผมอยากได้แค่ Claire นะ ไม่ได้อยากได้ตัวนี้นะ แต่ผมก็เลยประกาศใน Facebook ตามหาแค่ Claire ตัวเดียวนะ แต่ว่า <coughs> ผมคิดว่าไม่น่ามีใครมาขายหรอก แบบขายแยกตัวเดียวอะผมก็เลยสั่งมาเลยนะตัวนี้ สั่งจากร้าน Monster Toy นะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะทั้งคู่เลยแล้วกันนะ แกะให้แบบ เอ่อ ตัวนี้ไม่เสียหาย เอ้ย ไม่ใช้กรรไกรมากกว่า ก็ <laughs> ทำอย่างนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ ฮึบ เออเออเจ็บนิ้วอ๋อนี่ไงทำอย่างนี้นะ แล้วก็ ดูนะ อันนี้นะครับ นี่ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถปิดปากได้นะ ก็ ตัวนี้ก็บอกก่อนนะว่า เป็นตัวที่ฆ่าวายร้ายของเรานะครับ อย่างสตีฟ จ็อบส์จีนแดงนะ โอเค ก็เดี๋ยววางไว้ก่อน คือตัวนี้ detail ละเอียดคือแผงคอเนี่ยคือทำออกมาดี ทำออกมาสวยเลยนะ หุบก็หุบอย่างนี้นะ มาแกะนี่ก่อนเลยแล้วกัน มาได้ละแคลร์รอมานานแล้ว รอที่จะซื้อมานานแล้ว นี่ได้มาแล้ว Claire Dearing นะ โอเคเดี๋ยว ผมหยิบโทรศัพท์ก่อนนะ นี่ก็เป็นปืนที่โอเว่นใช้ยิงเจ้าลูกแรปเตอร์นะ แล้วมันจับยังไงอะอ๋อนี่ไง คือในหนัง <coughs> แคลร์จะไม่ได้ใช้ปืนนะ เดี๋ยว โอเว่นนี่ที่ผมไม่ได้ซื้อของ Mattel เพราะว่า ผมไม่ได้อยากเก็บ เจ้าเบต้าของ Mattel นะ เออบอกไว้ก่อน สเกลมันไม่ได้ เข้าใจไหม นะ นี่ครับก็เป็นแคลร์นะ ชุดก็จะต่างกันนะครับ โอเคเดี๋ยว ผมหาตามหาพิษของไอ้ตัวนี้ก่อนนะ ว่าหายไปไหน หาเจ้าพิษเจอแล้ว พิษก็สามารถ ใส่เข้าไปในปากมันได้นะ แบบแค่ทำท่าทางนะ แต่มันไม่สามารถพ่นออกมาได้นะ เออเป็นแบบ นี่นะได้แค่นี้นะ พ่นพิษออกมา แล้วก็มือถือ ติดติดต่อวิทยุสื่อสารของ Claire Dearing นะ นี่นะ แบบถือมือถือนะ แบบนี้นะ ไว้ติดต่อพวกพวกพรรคพวกนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม แล้วก็โอเว่นก็มีปืน นะครับ เดี๋ยว ผมหยิบ ของเล่น นี่ เบต้านะ เบต้าแล้วก็บลู นะ แล้วก็โอเว่น โอเว่นนี่ชุดจาก Fallen Kingdom เลยนะ เออ ก็มาใช้เล่นกันได้นะ โอเว่นมันมันเหมือนเดิมหมดอะนะ ไม่มีไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะโอเว่น ก็เลยไม่ได้ซื้อใหม่ แล้วก็ ผมก็ไม่ได้อยากได้ตัวเบต้าที่เป็นของ Mattel อยู่แล้วไง นะ นี่ครับ ก็ จับปืน อาจจะไม่ได้แบบเหมือนในหนังมากนะ เออก็ไม่เป็นไร นะครับ ก็ขอให้มันจับได้แค่นั้นก็พอนะ นี่นะครับ จับปืนเตรียมยิงอย่างเงี้ย แต่เป็นปืนไม่มีลูกกระสุนนะ ปลอดภัยนะ เออ อุ้ย ปืนนี้มันจับผิดด้านนี่หว่า นี่แล้วก็ เดี๋ยวผมค่อยติดปืนดีหลังแล้วกัน เออ เอาปืนไว้ตรงนี้ นี่นะครับ เวโรซิแรปเตอร์ ไอ้ ไอ้นี่ไม่เกี่ยว วางไว้ ก็เดี๋ยวให้ดูแคลร์ก่อนแล้วกันนะ detail รายละเอียดแคลร์เป็นไงมาดูกันครับ ไม่โฟกัสอะ โฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อย นี่ รายละเอียดของแคลร์ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวหมุนให้ดูก่อน นี่ นี่นะครับ รายละเอียด detail ของแคลร์นะ เออ <coughs> ก็ <coughs> ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ส่วนหน้า สวยเลยนะ อาจจะไม่ได้เหมือนในหนังมากแต่ใกล้เคียงนะ โอเคเดี๋ยว ถ้าถอดเสื้อมันจะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดู มันจะคล้ายๆกับของแคลร์ที่เป็นรุ่น เอ่อ รุ่นเก่า ผมว่ายังไม่แกะดีกว่า เดี๋ยวผมนั่งจับมานั่งก่อนเลย แล้วก็แคลร์รุ่นหนึ่งก็มานั่งด้วย คือหน้าตามันมันต่างคนละขั้วเลยนะ มันอาจจะมีความคล้ายกันอยู่แต่ว่า ผมคิดว่าแคลร์เนี่ยมันเหมือนแคลร์เนี่ยมันเหมือนกว่า มันบอกไม่ถูกอ่ะ เออ แต่มันก็เหมือน มันก็คล้ายๆแคลร์ในภาคใหม่ เพราะว่าปากแดงนะ แล้วก็นี่เป็นรายละเอียดเสื้อนะ นี่เป็นข้อต่อ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเรียกลูกพี่ใหญ่มาเลยแล้วกัน นี่ครับลูกพี่ใหญ่มาแล้ว อืม นี่ลูกพี่ใหญ่มาแล้ว ก็เดี๋ยว ผมลองให้มันมายืนตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ ให้ตัวใหญ่มากินนะ นี่ ผมยัสมีน่าด้วยนะบอกก่อน ดูเลย นี่ครับ ตัวนี้ไม่กินนะ ไม่ทำร้ายผู้หญิงนะ ยอกยอกยอกถ้าเป็นเรื่องจริงมันน่าจะ ถ้าเป็นเรื่องจริงมันน่าจะกินนะ เออ โอเค ก็ detail ละเอียดของแคลร์นี่คือทำออกมาสวยเลยนะ แล้วก็แต่ผมคิดว่าของภาคเก่าหน้ามัน หน้ามันเหมือนแคลร์จริงๆอ่ะ อันนี้ก็คล้ายๆอยู่ ก็เหมือนอยู่แต่ว่า มัน หน้ามันโครงหน้ามันอาจจะ ไม่ไม่ไม่ได้เหมือนแบบเหมือนมากแบบเด๊ะๆเหมือนแบบ ภาคภาค Fallen Kingdom ภาค Fallen Kingdom คือหน้าออกคล้ายๆนะ ดูดิ ให้ดูความต่างแล้วกัน คือ ความต่างก็คือไอ้นี่ขาวอ่ะ แล้วก็โครงตรงหน้าไม่ค่อยมีนะ ส่วนอันนี้จะมีโครงตรงหน้าแล้วก็ จมูกจะสวยกว่า แล้วก็สี สีตรงแก้ม เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ใช่สีตรงแก้มมันดีกว่านะ อันนี้ อันนี้คือแบบ เหมือนแต่งหน้านะครับ แต่งหน้าตลอดเวลานะ อันนี้เออแต่ก็สวยดี สวยดีนะ อันนี้ผมคิดว่า แล้วก็มาดู ส่วนของเจ้าตัวไดโนเสาร์ตัวนี้กันนะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวแจกสแกนก่อนเลย สแกนก็เป็นอย่างนี้นะ นี่ รับไป รับไปสแกนนะน้องๆ <coughs> หางไม่สามารถหมุนได้นะ จะเป็นยางคล้ายๆ ตรงนี้เกล็ดคล้ายๆงูนะ ก็ สวย สวยเลยนะตัวนี้ คือตรงเนี้ยมันคล้ายๆแบบ ในหนังเลยนะ ในภาคหนึ่งอะ สวยมากเลยนะตัวเนี้ย เออ เดี๋ยวหมุนรายละเอียดให้ดูก่อน นะ อ่าหมุนแล้วล้มเลย นี่ครับ นี่นะครับ สวยงามนะ ตัวนี้ เจ๋งเลยนะ สำหรับ Jurassic World ภาคใหม่เนี่ย ผมตอนแรกผมว่าจะ pre-order เซตคนไม้หมดเลยนะ ก็มี เอ่อ ตัว ก็มีเนี่ยครับ เอ่อ เซตของแคลร์แล้วก็ ด็อกเตอร์อารันแกน แล้วก็เคล่านะ แต่ว่ามันต้อง pre-order นะ ผมซึ่งผมรอไม่ไหวนะ ผมก็เลยสั่งมาแค่แคลร์จากร้านพี่โฮมแทนนะ เพราะที่เห็นใน Shopee ก็เขาต้อง pre-order ไง ผมเลยขี้เกียจรอนะ ก็เลยเอาของที่เขามี มีไปเลยแล้วก็ขายเลย แล้วก็ซื้อเลยแล้วกัน แบบซื้อปุ๊บได้ปั๊บเลยอ่ะนะ ผมชอบมากกว่า ผมไม่ค่อยชอบ pre-order นานๆนะ ถ้านานมากคือผม รอไม่ไหวจริงๆนะ ผมชอบเร็วๆนะ ก็ ถ้าเทียบกับตัวนี้แบบทากาโทมิก็สเกลใกล้เคียงกันเลยในหนังเลยนะ อันนี้ ที่ผมไม่ซื้อ เอ่อ ไอตัวของ Mattel เพราะว่า สเกลผมคิดว่ามันดูใหญ่ไปใหญ่เกินไปหน่อยนะ ผมคิดว่าสเกลใน ทากาโทมิเนี่ยมัน ดูสมจริงสุดแล้วนะ ก็เลยซื้อมา แล้วก็ทากาโทมิที่เป็นเดอะเบต้าผมก็ซื้อมา เพราะสมจริงสุด แต่สีอาจจะไม่ได้แบบ สวยเท่า Mattel นะ อันนี้ ผมว่าผมคิดว่าถ้าถ้าเขาทำสีให้แบบเหมือนกับของบูอะสีคล้ายๆบูไม่ได้สว่างเกินแบบเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะเล่นด้วยกันได้แบบได้แบบสุดๆเลย แต่ก็เล่นด้วยกันได้แค่มาตั้งโชว์ยืนเฉยๆนะ <coughs> ตัวนี้มันจะขาวกว่าบูนี่นะ เพราะว่า เอ่อบลูที่ทากาโทมี่มีคือบลูที่แบบสีแบบนี้เลยนะ แต่ตัวใหญ่นะครับ ไม่ได้เป็นเบต้านะ ก็มันก็เล่นด้วยกันได้นะแบบนี้เล่นด้วยกันได้ โอเคก็ อันนี้ผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ สำหรับเซตนี้นะ ซื้อจากร้าน Monster Toy นะครับ ท่านผู้ชมนะ ก็ใครสนใจของเล่น Jurassic World ก็ ไปสอบถามรายละเอียดพี่เขาได้นะ นี่ก็มีโทรศัพท์นะครับ ก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดร้าน Monster Toy ได้นะ สำหรับคนที่ตามหาของเล่น Jurassic World นะครับ โอเค โทรศัพท์เปิดอะไรอยู่อะ ดูหน่อย โทรศัพท์เปิดอะไรอะ มองไม่เห็น เหมือนจะเป็นแบบสีน้ำเงิน เอ๊ะ ขอดูก่อน เป็นสีน้ำเงิน อ๋อ เป็นเส้นทาง เป็นเส้นทาง อันนี้นะ อ๋อ โอเค วางไว้ ตรงนี้ โอเว่นก็ยืนจูบแคลร์ รักกันนะ เป็นแฟนกันต้องจูบกันนะ แบบนี้นะครับ เฮ้ย ใจเย็นๆ สิบแปดไม่ได้ โอเค ก็เป็นคู่หูในเรื่องนะครับ แต่เขาเป็นแฟนกันฮะ ส่วนเขาเป็นแฟนกันนะ ในหนังนะ ในชีวิตจริงไม่ใช่นะ อันนี้ก็เป็นแคลร์คนหนึ่งนะครับ โอเว่นบอกมีแฟนสองคนเลยนะ เออ โอเว่นนี่ happy เลยนะ หยอกๆๆก็มันก็คือคนเดียวกัน แค่เป็นสองเวอร์ชันนะ โอเค ดีนะไม่ซื้อโอเว่นมาอีกตัวหนึ่ง โอเคครับ <coughs> ก็รายละเอียดอะไรก็ค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับตัวแคลร์ตัวนี้นะ แล้วก็ Dilophosaurus คือแผง แผงคอนี่ทำมาสวยเลยนะ สวยเลย โอเว่นก็คราวนี้โอเว่นก็ยิ้มเลยนะ มีแฟนสองคนเลยนะ เออ แต่มันไม่ใช่นะ เป็นแค่ เป็นมันคือคนเดียวกันนะ คนละเวอร์ชันนะ อืม สุดยอดนะครับ อ่ะก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปหน้าเป็นอะไรติดตามเราดูครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ถอดถ่านออกแล้วนะเว้ย ไม่มีเสียง นี่ครับ